และเดินทางมาถึงมวยคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดวันนี้ครับ นักชกมุมแดงครับจากอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์แสงนารายณ์เกียรติหมู่เก้า น้ำเงินครับจากวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรใจสิงห์กีล่าสปอร์ตกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้ธินกรณพัทลุง ให้คะแนนสามท่านมีวรวิทย์เชื้อสุวรรณประธานสุคนทปฏิภาคและพิทักษ์ทองแพร
แม่เปิดหัวคู่แรกก็พลิกซะแล้วครับตามกันต่อเลยครับมวยคู่ที่สองครับ แสงนารายณ์เกียรติหมู่เก้าครับสิบหกปีครับจากชำนิบุรีรัมย์ครับฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าครับสุดใจปุ่มประโคนครับเป็นหัวหน้าคณะชกมาหกสิบครั้งชนะห้าสิบแพ้แปดเสมอสองครับ สามฟอร์มหลังหลังครับชนะคะแนนขุนรองพยัคฆ์คำพันธ์ครับที่ลุมพินีชนะคะแนนกระต่ายขาวสิทธิ์อุดมชัยครับที่ลุมพินีล่าสุดครับแพ้คะแนนเพชรเรืองฤทธิ์สิทธิ์ปานแดงครับที่ลุมพินี
ส่วนน้ำเงินนะครับอายุสิบเก้าปีนะครับทางด้านของใจสิงห์กีล่าสปอร์ตครับจากวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตนะครับให้การดูแลอยู่สามฟอร์มหลังนี่แพ้ช้างมังงงนะครับแล้วก็สองไฟหลังนี่ชนะมังกรเงินแล้วก็ชนะจงสนั่นครับที่ลุมพินีทั้งสองไฟ
ก็แล้วครับคู่แรกร้อยปอนด์คู่นี้ร้อยยี่สิบสี่ปอนด์แล้วครับผลงานคุณภาพ ที่โปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรและหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่อ้วนเมืองนนท์ครับรังสรรค์ขึ้นมา ถูกใจพระเดชพระคุณพี่น้องแฟนมวยจริงๆครับโอ้โหคุณป๋องเมื่อกี้
ครับ
มีมียาวิเศษเข้ามาด้วยนะ
ก็เป็นทุนการศึกษาให้กับทางด้านของเพชรดำศิษย์ครูไทยครับหนึ่งแสนบาทไทยครับชำระหนี้ได้ตามกฎหมายครับ
โอ้โห นี่พี่น้องเป็นฮีโร่ของแม่ฮ่องสอนไปอีกคนแล้วครับสำหรับเพชรดำศิษย์ครูไทยคนนี้
เฮกันลั่นเลยนะครับจากแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนครับ
ฟอร์มแบบนี้ก็ติดตาแล้วครับไฟต่อไปอาจจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ย้ำแล้วครับว่าพรุ่งนี้เปิดสนามมวยแห่งใหม่กับเวทีมวยเกียรติ เกียรติกาเซมแม่ขรีพัทลุงครับ หนุ่มน้อยเป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยจัดหนักจัดเต็มครับวรวุฒิบ่าววียินกับซุปเปอร์จิ๋งปอพีนภัทรสแกงามจิตเมืองนนท์กับหลานย่าแก้วเกียรติโยธินจงอางดำสิทธิ์น้อยกับเหล็กเพชรปอเลปอเตลกุลเพราะมวยดีมวยดังดาวรุ่งเต็มอัตราศึกเลยทีเดียวครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับ
ก็มวยดีภูธรครับวันพรุ่งนี้ น่าติดตามครับ
เอาละครับบุรีรัมย์นะครับ เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมครับ เจอกับพิจิตรครับถิ่นประตูถิ่นประสูติพระเจ้าเสือนะครับแข่งเรือยาวประเพณีพระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเพลิดเพลินบึงสีไฟศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชรรสเด็ด ส้มท่าคอยข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่องตำนานเมืองชลวันครับ
ใจสิงห์ครับชื่อน่ากลัวโอ้มิสเตอร์ปองครับ เดี๋ยวก็ยังนับกันไม่จบเลยครับ คู่แรกก็เดือดเดือดทะลุองศาเลยครับความร้อนแรงนี่ห้องแอร์เย็นนะครับบรรยากาศในสนามของเราแล้วว่าร้อนระอุไปหมดแล้วครับสำหรับพี่น้องแฟนมวยในสนาม
ครับ ฝนตกในเสื้อครับก็มีเดินทางกลับบ้านก่อนเวลาอันสมควรก็สองสามคนด้วยกันครับตอนนี้เท่าที่เห็นครับ
<laughs>
<laughs>
รีบกลับบ้านเนาะ
ไม่รู้มีธุระอะไรแต่หน้าเหี่ยวๆนะครับ
โอ้โหเอาละครับ เอาต่อยหมัดหนึ่งสอง ใจสิงห์ เห็นเพื่อนร่วมค่ายครับในสายเดียวกัน ได้รับทุนการศึกษาทั้งหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียวครับ โอ้พรุ่งนี้ขึ้นเครื่องกลับแม่ฮ่องสอนสบายๆเลยครับ วันนี้เขามาเครื่องบินครับ
ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจแหละครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องๆนักมวยนะครับที่ ยึดเอาวิชาชีพนี้นะครับทำมาหาเลี้ยงตัวเองส่งเสียตัวเองเรียนจุนเจือครอบครัวนะครับพยายามสร้างชีวิตให้มันดีขึ้นในเมื่อเลือกเกิดมาเป็นคนรวยไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องมีวิธีแหละครับที่จะทำให้ตัวเองอยู่ดีมีสุขได้ครับ
อ่า เราไม่ใช่ว่าจะต่อยมวยแล้วรวยนะแต่ว่าเป็นอาชีพที่สุจริต สำหรับ ลูกผู้ชายครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆเป็นเกมกีฬาครับ ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับนักมวยนี่ก่อนจะทำการแข่งขันก็ซ้อมเป็นแรมเดือนนะน้องหนุ่ย
ครับ คู่นี้ครับตามกันเลยครับแสงนารายณ์ครับค่ายดีค่ายดังจากบุรีรัมย์ครับ ค่ายมวยเกียรติหมู่เก้า ส่วนใจสิงห์ครับลูกศิษย์ของพ่อเลี้ยงคำจันทร์อีกคนหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้เจ้าเพชรดำโอ้โหทำให้พ่อเลี้ยงคำจันทร์นี่ยิ้มละลื่นครับ
อืมก็ดีใจไปกับน้ำมวยแหละครับ
ครับ
เนี่ยซ้ายครับใจสิงห์
เรา โฆษกผู้บรรยายก็ยินดีด้วยครับที่นักมวยมีความสามารถ ทำได้เอาไปเลยครับ สำหรับผู้ชนะ พักก่อนครับยกที่หนึ่ง
ของการดูแลเหงือกและฟัน ใหม่ ยาสีฟันซิสเทม a า Advanced Charcoal สูตร Plaque Fighter ช่วยลดคราบพลัคดูแลเหงือกและฟันให้แข็งแรง
思ったより思考を減らせた。
ใหม่ซิสเทม a า Advanced Charcoal
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ครั้งแรกของการรวม สาม พลัง Activated Charcoal เดนทะบูร็อกคุ และซีเมนต์ฟลูออไรด์ใหม่ ยาสีฟันซิสเทม a า Advanced Charcoal สูตร Plaque Fighter อีกขั้นของการดูแลเหงือกและฟัน
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่ ช่วงนี้เข้ามาสู่ช่วงของการมอบรางวัลนะครับเป็นรางวัลผู้ชนะคู่เอกมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับให้กับรถถังจิตเมืองนนท์เรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทคำท่อน้ำไทยจำกัดนะครับเป็นผู้มอบครับ เอาละครับช่วงนี้กับพิธีกรสามท่านเลยนะครับ
ก็ยินดีกับนักมวยด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับมอบเงินรางวัลผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยแต่ก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไป หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทนะครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทขอบคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงครับที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมาครับ และก็กาแฟโฟกัสนะครับมอบดุเดือดคนละ สองพัน บาทด้วยยาบำรุงร่างกายเติมเต็มให้อีกคนละ ห้าพัน บาทครับสจไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ทุกคู่ทุกยกทุกๆสัปดาห์นะครับ สามพัน บาทครับใครทำได้รับไปเลยครับ
คู่ที่สองของเราครับยกที่สอง มุมแดง แสงนารายณ์เกียรติหมู่เก้าครับ ของคุณสุดใจปุ่มประโคนค่ายนี้ถือว่าเป็นค่ายใหญ่ค่ายคุณภาพ ของจังหวัดทางอีสานใต้เลยทีเดียวครับ นี่จังหวะฝีมืออาวุธเตะต่อย เป็นมวยประเภทเชิงสูงครับของค่ายนี้เลยครับค่ายเกียรติหมู่เก้า วันนี้วิกหมอชิดก็นำโชคนำชัยไปแล้วครับศักดิ์ศรี ตอนนี้มาลุ้นมาเชียร์แสงนารายณ์อีกคน
อ่ะวันนี้ก็ส่งสองครับวินไปแล้วหนึ่ง ตามกันต่อครับ แสงนารายณ์ ต้องถามใจสิงห์ครับผ่านไม่ผ่าน
แข้งซ้ายครับ ซ้ายของใจสิงห์นะครับในครับในเหน็บหน้าขาไปทีหนึ่งกรรมการธินกรครับแยกออกมาใหม่
ใจสิงห์นี่มวยซ้ายครับ แกชกสมชื่อเลย เน้นไปที่หมัดซ้ายครับ ดูครับนวมแตะนวมนวมแตะนวมเตะก่อนเลยครับแสงนารายณ์ เกี่ยวได้ โอ้โหเข็นไม่ได้ครับ เข็นเข็น
กลับมาตรงนี้นี่ต้องแยกให้ขาดนะครับ คือแต่โดนนักมวยเตะก็ต้องยอมแหละครับกรรมการครับไม่งั้นมันเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบครับเกินสองเก้าปุ๊บต้องชาร์จเลยครับ จะดึงใครสักคนก็ต้องดึงนะฮะจังหวะแบบนี้
ถือว่ายังทำหน้าที่ได้ดีครับ ขาดขาดไปเลยครับการแยกการห้าม เป็นที่นิยมเป็นที่ศรัทธาของพี่น้องแฟนมวยนะครับช่องนาวยี่สิบหกทีมกรรมการพิจิตรพรหมคง
ขยับเดินครับใจสิงห์ ก็พยายามจะต่อยแล้วครับรอจังหวะครับนี่หมัดซ้ายครับจิ้มเข้าไป วงในตั้งแขนครับมีศอกครับแสงนารายณ์ อาวุธขนมาเยอะครับวันนี้
ตั้งแขนอยู่ครับแสงนารายณ์ครับ ความเป็นมวยความหลากหลายของอาวุธนี่แน่นอนครับพยี่ห้อเกียรติหมู่เก้าครับไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ
อ่าเขา
ใจสิงก็ใจสิงสมชื่อแหละครับไม่ใช่ใจมด เพราะฉะนั้นมวยคู่นี้นี่เชื่อว่าคงเดือดนะครับ
ถอยหลังก็ไม่ใช่ใจสิงห์แล้วครับ นี่อืม มีทั้งรุ่งนารายณ์มีทั้งแสงนารายณ์ครับคนนี้แสงนารายณ์
นี่ครับศอกครับ รอปักเข้าไป ใจสิงห์นี่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปนี่ก็โดนแล้วครับ
ไม่ง่ายแล้วครับแบบนี้ครับ หัวล่างไปก่อนแล้วเจอบนนะครับ มาซ้ายครับซ้ายตรงซ้ายทีนึงแล้วก็รวบใต้ปีครับใจสิงห์ แสงนารายณ์ไล่ขาไว้เสร็จสับเลยครับกรรมการต้องแยก
เป็นความภูมิใจของค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าแล้วครับ ที่มีโอกาสได้มาชกออกทีวีช่องนาวดังทุกคนครับ นี่ฮะเตะแล้วพับ โอ้โหใจสิงห์สับศอกแล้วต่อยมาดิ
เริ่มเดือดแล้วครับแบบนี้ครับ พักก่อนเดี๋ยวก็มา
เล่นอะไรกันอยู่คะ ใช้อะไรซักผ้ามาก็เหมือนจะหอม แต่จะสะอาดจริงหรอ ด้วยพลังแม่ปอเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ถ้าแค่หอมแต่ไม่สะอาดก็ไม่ผ่าน
พี่ก็แค่อยากลองอะ
ต้องใช้ Breeze Excel Comfort เท่านั้น พลังขจัดคราบสะอาดแบบตัวจริง พร้อมหอมยาวนานถึง สี่ สัปดาห์ หอมจริงต้องสะอาดจริง หอมนานถึง สี่ สัปดาห์
พลังขจัดคราบสะอาดแบบตัวจริง หอมยาวนาน Breeze Excel Comfort
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
ขอแนะนำคุกกี้ Good Time ช็อกโกแลตชิพเต็มเต็ม
เราไปกิน Good
Good Time อร่อยเพลินทุกคำ
ไปพวกเราไปกิน Good Time
กลับมาติดตามกันต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยครับ สิบสอง ตุลาคมครับนักบินเปรมชัยชวนไปดูมวยดีๆที่เวทีมวยกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลนะครับน้องแบงค์สิทธิ์สารวัตรชายเจอกับโล่เงินเล็กดาบรันสารคามครับส่วน สิบห้า ครับเสตูเชียงใหม่ร่วมกับอ้วนเมืองนนท์ครับจัดมวยที่สนามมวยเดชานุเคราะห์ค่ายกวีละจังหวัดเชียงใหม่ครับไปดูกุมารเงินจิตเมืองนนท์พบกับลูกฟลุกมราชภัฏลำปางศิริศักดิ์กีฬาสปอร์ตเจอกับชมวกเพชรจิตเมืองนนท์พร้อมมวยดังแน่นรายการครับ
ครับฝากต่อเนื่องแล้วครับแวะอีสานก็แวะมาที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับเป็นรายการมวยการกุศลโดยหมวดรันสารคามครับ มวยนั้นชกกลางวันตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปที่สนามมวยชั่วคราววัดป่าโนนนางชื่นบ้านแสนศรีตำบลดงครั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับดูมวยดีแถมได้กุศลครับยี่สิบเอ็ดตรงกับวันเสาร์ครับที่เนี่ยวัดโนนนางชื่นครับ ตำบลดงครั่งน้อยเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดครับ
ครับรายการมวยดีภูธรครับไปติดตามกันบนเวทีครับตามมาต่อยกที่สามครับแสงนารายณ์เกียรติหมู่เก้าครับใจสิงห์กีฬาสปอร์ต
ดูครับดูในครับ ดูในอ่าเนี่ยครับกดแขนแล้วแทงขวาไป เสียบซ้ายครับนี่ครับวางแทงซ้ายเกี่ยวเกี่ยวแล้วแม่ เนี่ยครับ ก้นถึงพื้นก่อนใจสิงห์ก็สปิริตดีนะครับ ไม่ไม่ตีเข่าซ้ำ
โอ้ อะไรก็เป็นไปได้ครับเกมความมันนะเป็นมวยคุณภาพอีกแล้วครับคู่นี้ คนเดียเกียรติเพชรหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่รังสรรค์คัดเฟ้นเน้นขึ้นมา ไม่มีโบไม่มีแบเบอร์ครับ อยู่ที่ความสามารถของนักมวยครับ ไม่ออกอาวุธไม่ได้คะแนนนะหนุ่มเอ่อหนุ่ยไดโน่
ก็พยายามจะชวนแรกแล้วครับชวนทะเลาะทางด้านใจสิงห์ ส่วนแสงนารายณ์ครับก็ตั้งรับได้ดีครับ วงนอกมีแข้งวงในก็นี่ครับคอยกันคอยโต้ตลอดครับ
กรรมการดึงมากลางเวทีครับยังต้องเดินต่อครับใจสิงห์ครับตอนนี้นี่เหมือนเกมบีบให้ต้องเดินแล้วครับ ง้างแข้งซ้ายครับ ตั้งแขนไว้ครับแสงนารายณ์ กระทุ้งเข่าขวาครับ เสียบซ้ายมาโต้ด้วยซ้าย
เอาใจสิงห์คล้องได้ คล้องละตี คล้อง คล้องขวางคำสับโต้ยต่อยหมัดแกจะง้างแล้วครับหมัดโดนยันเอาไว้ อยู่เข้ามุมอับ ใจสิงห์พยายามจะบอกกรรมการ <laughs> นี่ฮะพอหันไปมองกรรมการโดนเลยครับแข้งขวาไปสองดอก
อ่ะ หันมาเล่นวงนอกบ้างครับใจสิงห์มีแข้งซ้ายครับ เตะได้หนักหน่วงแสงนารายณ์นี่ก็แข้งขวาครับ
โอ้นี่เตะหน้าแข้งเลยครับแสงนารายณ์กล้าเหลือเกินครับมั่นใจกระดูกเหลือเกินโอ้โหและเผลอๆเต็มชายโครงครับเตะขอบกางเกงเนี่ยครับ อ้าวเจอซ้ายของใจสิงห์ครับข่าว แสงนารายณ์เจอซ้ายมาอ้าวขี้เกียจไม่ได้นะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยนี่ขี้เกียจไม่ได้
อ่า ก็ไม่ออกอาวุธก็ไม่ได้คะแนนแล้วครับที่นี่เราเน้นนักมวยที่ออกอาวุธครับไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชม ใจสิงห์เดิน
อ่ะก็มีให้เห็นแล้วครับเพชรดำศิษย์ภูไทยครับ
เอาต่อยมันแล้วครับซ้ายขวาเติมด้วยเข่าใจสิงห์
มาเป็นชุดครับ มีโต้ตลอดเหมือนกันครับแสงนารายณ์ วงในนี้ดักแทงครับเอาแล้วครับเข่านี้ของใจสิงห์ได้ครับ
เสียบซ้ายมาครับใจสิงห์ครับ ลูกขยันอยู่ที่ใจสิงห์ครับเอาเด้งตีขวา แม่ทำเป็นเล่นไปนะครับแสงนารายณ์ครับแสงนารายณ์นี่ทำเป็นเล่นไปนะครับ ขี้เกียจขี้เกียจออกนี่มีโอกาสกลับบ้านมือเปล่านะครับอ่ะหมดยก
วันนี้มีผู้คนมากมายเริ่มต้นการเดินทางของพวกเขาด้วย Traveloka แอปพลิเคชันจองที่พักที่คุณไว้ใจได้และครอบคลุมทุกรายละเอียดการเดินทางด้วยยอดดาวน์โหลดกว่า เจ็ด ล้านครั้ง ให้คุณจ่ายเท่าที่เห็นสะดวกจ่ายได้หลายทางและยังง่ายในทุกการจอง จองกับ Traveloka แล้วเก็บความทรงจำดีๆ
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ตามไปดูครับคุณผู้ชมครับคมชัดลึกศึกมวยไทยครับคู่สองครับทำท่าว่าจะเข้มข้นขึ้นมาอีกแล้วนี่เมื่อสักครู่ครับเป็นสปิริตยอดเยี่ยม ของใจสิงห์กีฬาสปอร์ต จังหวะเด้งตีซ้ายครับแล้วก็แสงนารายณ์โต้ด้วยซ้ายขี้เกียจไม่ได้นะครับ ขี้เกียจไม่ได้เวทีนี้ขี้เกียจไม่ได้ครับต้องขยันออกครับ ทำได้ทำครับ ลูกแอคไม่มีแต้มนี่ครับเสียบซ้ายสวย ตามต่อครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะแล้วครับ ฝากผลงานโปรแกรมต่างจังหวัดแต่นี้เป็นปูนเสือสัญจรบวกรวมพลคนรักมวยเพื่อการกุศล โปรแกรม วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมตรงกับวันจันทร์ครับที่สนามมวยชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้โหจัดหนักจัดเต็มเจ็ดคู่เอกเลยครับ สี่มนุษย์สอสัญญากับสิงห์สุริยาที่เก้าสิบเก้าเสือพรัญชัยกับเทพทักษิณสอสอนสิงห์พลพลพุ่มพม่วงกับตลาดแขกศักดิ์สำริดไทยพรัญชัยกับสแกงามจิตเมืองนนท์จากดาวเทพเกษมกับโชคดีพีเคสัญชัยมวยไทยยิมแสนพรัญชัยใส่กับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์รถเหล็กจิตเมืองนนท์กับซุปเปอร์แบงค์มรตนบัณฑิตนี่เป็นโปรแกรมของพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีครับ
อ่ะตามมาต่อครับยกที่สี่ครับแหมกำลังเข้มข้นเลยครับ ใจสิงห์ก็เดินเหมือนเดิมครับตามสไตล์ได้ลูกขยันครับวันนี้
เนี่ยครับ แสงนารายณ์ครับ ทำได้ต้องทำนะครับ อาวุธนี่ดูแล้วนี่หลากหลายกว่านะครับเพียงแต่ว่าโอ้อ้าวแข้งซ้ายแม่ เอาแข้งซ้ายตบหน้าเลยครับ
แสงนารายณ์ต้องออกอาวุธให้เยอะๆขวางแล้วขวางคำแล้วจะแทงเข่า ก็ตียากหน่อยเพราะใจสิงห์ก็ยกเข่าบังกันไว้เหมือนกันแล้วก็เปิดเกมเดินต่อใจสิงห์น้ำเงินมวยจากเมืองชาละวันพิจิตรต่อยซ้ายเตะซ้าย
ถือตลอดครับวันนี้ถึงตัวตลอดครับ ใจสิงห์อาวุธนี่มาเรื่อยๆครับหมัดแข้ง ส่วนแข้งขวาของแสงนารายณ์ครับนานๆมาทีครับแต่ว่าก็ชัดเจน
อ่ะดันศอกขวาครับแสงนารายณ์เจอหมัดซ้ายของใจสิงห์ครับ ไหนครับไหนเหน็บซ้ายมาครับใจสิงห์ครับ
อ่ามัวแต่เงยงาราคาแพงแสงนารายณ์แกชิงจังหวะเตะก่อนเลยดูครับ ใครจะออกก่อนตัดข้างล่างแล้วช้อนขึ้นบนใจสิงห์เอาคืนคนละทีตัดล่างมาเอา ถ้าไม่มีเชือกก็หงายท้องแล้วดอกนี้
เกี่ยวไว้ทันครับ
จังหวะจวนตัวแล้วครับ สัญชาตญาณครับ คนจะล้มมันต้องคว้าอะไรไว้ก่อนเดินเข้าหาครับใจสิงห์เตะหลุดเจอแข้งขวาของแสงนารายณ์ไปสองแข้งครับ
ตีเข่าไปดอกหนึ่ง เลาะกันอยู่ข้างเชือกเนี่ยกรรมการก็เหนื่อยหน่อย โอ้ไม่มีเกียร์หลังจริงครับใจสิงห์แสงนารายณ์เตะขวาใจสิงห์แทงเข่าแล้วเข้ามาคลุกในจับกด กดแล้วเสียบเข่าซ้ายใจสิงห์กดเสียบเข่าซ้ายไปสองดอกแล้วเสียบเข่าขวาไปอีกดอกไอ้เสียบเข่าซ้ายไปสามดอกเลย
โอ้โห ชุดนี้ครับชุดใหญ่ครับใจสิงห์โอ้คีบมาเสียบเลยครับชัดเจน
โอ้เสียบเสียบเข้าตามากครับ แล้วดุยต่อด้วยครับใจสิงห์ครับต่อยลำตัวครับ แสงนารายณ์ยังไงเอาหัวทิ่มล้มลงไปครับโอ้
อยู่ข้างล่างเลยครับอ้าว
แม่นึกว่าหมดเวลาครับ
<laughs> ยังไม่ได้ยินเสียงระฆังยังไม่ดังเวลายังมียังไม่จบยก
โอ้เสียบขวาครับสวย
เกมห้าวอ่ะ พอได้ใจมานักมวยคึกเลยใจสิงห์ ดูครับเดินคูในขณะที่แสงนารายณ์นี่ต้องถอยอ่ะ
แสงนารายณ์โดนบทโดนบี้หนักๆนี่ยุบไม่ยุบครับ ถึงตรงนี้นี่ครับโอ้โหเหมือนมวยได้ใจครับ ทางด้านใจสิงห์กระทุ้งเข้าไปโอ้โหนี่ครับชุดใหญ่ครับ
โอ้สี่เข่าไปเลยครับ สี่เข่าครับ สี่เข่าแล้วก็ เรียกว่า ให้แสงนารายณ์ไปส่งถึงมุมด้วยพักก่อน
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจสไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
เราซักเสื้อตัวนี้ด้วยผงซักฟอกเพียงอย่างเดียวถึง ห้า ครั้ง แต่คราบก็อาจยังอยู่ ใช้ Vanish ที่มีสูตรเฉพาะ ขจัดคราบตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก Vanish อีกระดับความสะอาด ผงซักฟอกเพียงอย่างเดียวอาจทำไม่ได้
น้ำหอมสุดหรูจากคอมฟอร์ตสกัดจากดอกไม้ฝรั่งเศสชั้นดี ใหม่ Comfort Luxury Nature น้ำหอมสุดหรูจากดอกไม้ฝรั่งเศส
นี่คือเรื่องจริงมันจะมอปุ๋ยตาโลกปากห่างพิสูจน์ได้ของเขาจริงจริง
ตามไปดูครับคุณผู้ชมครับภาพช้าๆชัดๆให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง กระแทกเข่าซ้ายนี่แข้งซ้ายของใจสิงห์เกี่ยวได้อืมคืนมาด้วยซ้ายเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นจะปัดครับแต่ว่าสัญชาตญาณครับต้องเกี่ยวอะไรไว้ก่อน เตะหลุดเจอแข้งขวาของแสงนารายณ์ครับแถมให้สอง และก็จากนั้นครับ ใจสิงห์เริ่มดีขึ้นมาครับ กระทุ้งเข่าซ้ายได้หลายๆเข่าครับ เนี่ยครับยัดไส้เข้ามาตั้งขึ้นมาตรงๆแล้วครับกระทุ้งเข้าไปครับ
นี่ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มานั่งชมนั่งเชียร์บรรยากาศในสนามของเราครับคมชัดลึกอตกสามนนทบุรีแห่งนี้ครับ
เอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายแล้วครับ แสงนารายณ์ยกนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับ รวบเอาไว้ครับรู้ทันครับใจสิงห์
ยกสี่เดี๋ยวไปโดนเข่าเยอะนะครับ เกมเปลี่ยนแล้วครับถอยไม่ได้แล้วครับ
ใจสิงห์
เกมเกมบีบให้เดินแล้วครับ
ต้อง ต้องใช้คำว่าปาฏิหาริย์ ของแสงนารายณ์ฮะจะสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้หรือเปล่า
โอ้โหใจสิงห์แกล็อกอยู่เลยครับ
จากมวยเตะมวยเชิงสูงหันมา ต่อยหมัดดูบ้างครับแสงนารายณ์ เปลี่ยนทรงบ้างครับ
นี่ครับแข้งซ้ายมีโต้ตลอดครับใจสิงห์ วันนี้นี่อาวุธเยอะครับ นอกก็ได้ในก็ดีครับ
ตรงต้นน้ำครับ
แล้วก็เดินปิดปิดเกมเลยครับทางด้านของใจสิงห์ครับ ไอ้แสงนารายณ์เดินแป๊บเดียวครับตัวเองนี่มาเดินปิดเกมนะครับ
ครับ
ถอยถอยครับอ้าวเตะพับใน
ก็ตัวเองไม่ใช่มวยหมัดอาชีพครับแสงนารายณ์แต่ว่าจำเป็นต้องต้องต่อยหมัดครับ เพราะว่าอย่างอื่นดูเหนื่อยแล้วนี่ฮะทิ้งเต็มไหล่สุด ปลายแขนเหมือนกัน โอ้โหพอจะสวนจังหวะสองอย่างนี้นี่สะอื้นเลยครับอ่ะ โอ้ออกเหลี่ยมออกห้างนี่ฮะถูกใจกองเชียร์จริงๆสำหรับใจสิงห์วันนี้
ยอมเลยครับ แสงนารายณ์ไล่ต่อยมาครึ่งยกครับ
ครับ ต้อง
สุดท้ายก็หมดแรงครับตอนนี้สารภาพ
ก็ดีดูดีกว่ามาสามยกครึ่งนะครับแสงนารายณ์ครับ
ครับ มองหน้าก็รู้ใจแล้วครับนักมวยคู่นี้น้ำใจนักกีฬามาแล้วครับ อ่าโดยเฉพาะใจสิงห์นี่ คือไม่ไม่อยากทำคู่ต่อสู้แล้วเพราะว่าแสงนารายณ์ดูแกหมดเกลี้ยงแล้วครับ อ่าไม่มีเหลือหลอเลยครับ ก็ต้นน้ำแกสปีดต่อยหมัดนี่ ได้แค่ต้นน้ำเท่านั้นเอง แต่นี่คือความมีสีสันบรรยากาศของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเรา เสิร์ฟความมันถึงบ้านทางช่องนาวยี่สิบหก โชว์หน่อยโอ้โหต่อยหมัดซ้ายครับอ่า
อ่ะโมโหสิโมโหสิเอาคืนดิอ่า
อ่า
ได้มาสองที มีอีกไหม
อ่าแต่นวมแล้วครับ
มีอีกไหม อ่าแตะนวมแตะนวมห้ามต่อยนะห้ามเตะนะ
ดูครับเผลอผมเอาแล้วครับดูจังหวะไม่ยอมครับเวลายังมีอีกเครื่องหนึ่งของแสงนารายณ์นะ
<laughs>
ดูครับ ง้างหมัดขวาอยู่
ต้นๆก็สู้ได้ดีครับแต่บทเบียดไปแล้วครับความแกร่งลูกปะทะครับสู้ไม่ได้ครับแสงนารายณ์
อาวุธดีนะครับแสงนารายณ์ต้องบอกว่าอาวุธดีเลยครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของพละกำลังครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมากๆกับมวยไทยสมัยใหม่ครับ
เออ เรื่องร่างกายเรื่องพละกำลังนี่ก็เป็นหัวใจเหมือนกันจบแล้วครับยกที่ห้ายกสุดท้ายมวยคู่ที่สองก็ถือว่าถูกใจพระเดชพระคุณพี่น้องแฟนมวยไม่แพ้คู่แรกเหมือนกันครับ
กรรมการธินกรณพัทลุงนะครับรวบรวมคะแนนครับจากวรวิทย์เชื้อสุวรรณประธานสุคนทปฏิภาคและก็มาจบที่พิทักษ์ทองแผ่ ตามภาพตามสายตาครับชูมือไปที่ทางด้านของใจสิงห์กีฬาสปอร์ตนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนแสงนารายณ์เกียรติหมู่เก้าไปสนุกครับพักก่อนเดี๋ยวกลับมา